สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ ในการเฝ้าบ้านคุณอา ช่างทำตุ๊กตา ตอนพิเศษครับ มันผ่านมานานแค่ไหนแล้วนะ ที่ฉันไม่ได้มีความสุขกับการทำตุ๊กตา ถ้าให้คิดคงเป็นวันที่เกิดเรื่องนั้นขึ้น หรือไม่ ก็คงจะเป็นวันที่ฉันเกิดมา ในตอนแรกที่ฉันได้มาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ พวกเขาต้อนรับ รวมถึงคอยช่วยเหลือฉัน ทำให้คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตอย่างฉัน ได้เริ่มหาจุดหมาย รอยยิ้มของเด็กๆที่ได้เล่นตุ๊กตาที่ฉันสร้าง มันคือความสุขที่หาไม่ได้จากที่ไหนเลย แต่ทว่า ในวันที่เกิดเรื่อง วันที่เด็กคนหนึ่งได้เห็นรอยแผลบนร่างกายของฉัน เธอค่อยๆล้มตัวลง ก่อนที่ร่างกายจะเริ่มย่อยสลาย จนสุดท้ายก็กลายเป็นตุ๊กตา ในตอนสุดท้าย เมื่อทุกคนรู้เรื่องทั้งหมด ทุกคนก็ออกมาตามล่าฉัน ลุมประณามฉัน พร้อมก็บอกว่าฉันเป็นปีศาจ ถึงแม้ในตอนนั้น ฉันจะกล่าวขอโทษมามากสักแค่ไหน ก็ไม่มีใครสนใจ จนกระทั่งพวกเขาเลือกที่จะจับฉันไป เพื่อฆ่าฉัน แต่มันก็ไม่สำเร็จ เพราะพวกเขาได้เห็นคำสาปบนร่างกายของฉัน ภาพของกองซากตุ๊กตามันยังติดตาของฉันอยู่เลย ฉันยังจำได้ว่าพวกเขาใช้ชีวิตแบบไหน พวกเขายิ้มกันยังไง พวกเขาพูดอะไรกับฉัน แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นเพียงตุ๊กตาที่ไร้ชีวิต เพียงเพราะคำสาปที่ติดตัวฉัน ฉันเลือกที่จะหนีออกมาจากที่นั่น ออกตามหาสถานที่ที่จะทำให้ไม่มีใครต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวฉันอีก จนฉันได้ไปเจอรถเมล์คันนั้น พวกเขาบอกฉันว่าจะพาไปส่งยังที่ปลอดภัย พร้อมกับให้กระดาษกฎที่เขียนไว้เพียงข้อเดียวคือ ห้ามกลืนกินผู้หลงทางในระหว่างที่กำลังอยู่บนรถเด็ดขาด ในตอนแรกฉันไม่เข้าใจกฎนั่นเลย จนกระทั่งวันนั้น วันที่เด็กผู้ชายในชุดนักเรียนมองเข้ามาหาฉัน ตอนนั้นฉันพยายามเอามือปิดบังดวงตาของเขาเอาไว้ แต่ผลลัพธ์คือร่างกายของเขาก็ค่อยๆย่อยสลายจนเหลือเพียงร่างของตุ๊กตา ฉันนำเขามาไว้ที่บ้านของฉัน บ้านหลังแรกที่ฉันหนีจากมันมา ในตอนนี้มันไม่เหลือสิ่งมีชีวิตใดๆหลงเหลืออยู่แล้ว ฉันจ้องมองไปยังลิ้นชักที่โต๊ะของตัวเอง ก็จะเห็นว่ามีสมุดไดอารี่เล่มหนึ่ง เมื่อได้ลองอ่านมันอีกครั้ง ก็รับรู้ได้เลยว่าในตอนนั้น ฉันมีความสุขมากขนาดไหน และมันก็ทำให้ฉันรับรู้ว่า ทุกสิ่งนั้นสลายหายไปอย่างไม่หวนกลับมาแล้ว พวกเขาบอกว่าฉันทำผิดกฎอย่างไม่ได้ตั้งใจ จึงบอกให้ฉันจ่ายค่าปรับแทน ในตอนแรกฉันหวังว่าพวกเขาจะขังฉันไว้ไม่ให้เจอกับโลกภายนอก แต่มันก็เป็นได้แค่ความหวังเท่านั้น ฉันนั่งมองเหล่าตุ๊กตาที่อยู่ภายในห้องอย่างสิ้นหวัง จริงๆแล้วตุ๊กตาพวกนี้ก็เกิดมาจากชีวิตหนึ่งเหมือนกัน ฉันทำให้พวกมันกลายเป็นตุ๊กตาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่คิดเลยว่าการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันจะสะท้อนเข้ามาถึงตัวเอง จนสุดท้ายฉันก็ตัดสินใจจะปลดปล่อยพวกเขา แต่ยังมีอีกสิ่งที่จำเป็น คือเครื่องสังเวย และหลานของฉันคือตัวเลือกนั้น ฉันรู้สึกสิ้นหวังในทุกตัวอักษรที่เขียนในกระดาษ ฉันสร้างกฎปลอมๆขึ้นมาเพื่อให้หลานของฉันทำตาม ทั้งหมดเพราะความเห็นแก่ตัวของฉันเพียงคนเดียว ในวันที่หลานของฉันได้มาถึง เขาทำตามกฎอันแสนไร้เหตุผลของฉันได้อย่างดีเยี่ยม ทุกอย่างที่ฉันได้เขียนเอาไว้ เพียงเพื่อทำให้เขาอยู่ข้างในบ้านให้นาน จนกว่าพิธีกรรมทั้งหมดจะเสร็จสิ้น แต่ในอีกใจหนึ่ง ฉันก็อยากให้เขาหนีไป ฉันลองโผล่ไปหาเขาทางด้านหน้าต่างด้วยร่างกายที่แสนน่ากลัว ฉันคิดว่าเขาคงจะกลัวฉัน จนวิ่งหนีไป แต่ไม่เลย เขายังทำตามกฎทุกข้ออย่างเคร่งครัด แถมยังหยิบขนมมาให้ฉันซะเต็มมือเลย การที่เขาทำแบบนั้นมันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกผิดมากขึ้นกว่าเดิม แต่ฉันถอยหลังกลับไปไม่ได้แล้วในตอนนี้ พิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้น เหล่าตุ๊กตาสัตว์เริ่มเปลี่ยนร่าง กลายเป็นร่างดั้งเดิมของพวกมัน ความดุร้ายและสัญชาตญาณเริ่มเพิ่มพูนจนพวกมันกลับร่างอย่างสมบูรณ์ ฉันได้แต่เพียงยืนภาวนาให้หลานของฉันปลอดภัย จนในที่สุด แสงของรุ่งเช้าก็ได้มาถึง ฉันเห็นหลานชายของตัวเองโผล่ขึ้นมา ท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้าน เขายืนคุยกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง พร้อมกับอ่านข้อความภายในจดหมายที่ฉันเขียนเอาไว้ ก่อนที่พวกเขาจะกลับไป ฉันรีบเดินมาตรวจสอบบ้านของฉันที่ตอนนี้เหลือเพียงแต่ซาก ก็จะเห็นว่ามีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนร่าง เมื่อฉันมองใกล้ๆ ก็เห็นว่าเป็นตุ๊กตามนุษย์ในชุดนักเรียนที่ฉันนำมาด้วย คงเพราะเขาไม่มีความดุร้าย และสัญชาตญาณที่แรงกล้ามากพอ เขาก็เลยยังอยู่ในร่างของตุ๊กตา แต่ในตอนนั้นเอง เมื่อฉันหยิบตัวเขาขึ้นมา ก็ได้เห็นว่าตัวของเขานั้น กำลังนอนทับสมุดไดอารี่ของฉันอยู่ ฉันกอดเขาไว้ก่อนจะหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด แต่ฉันจะไม่สามารถก้าวข้ามมันได้ ถ้าฉันเลือกที่จะทิ้งมันไป และบทตอนพิเศษ มีเพียงเท่านี้ ในตอนต่อไป จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามได้ วันพรุ่งนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่ฟังตอนนี้แล้วยังงงๆนะครับต้องบอกว่าต้องให้ย้อนกลับไปฟังตอนแรกใหม่เลย เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะฮะชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ